สวัสดีครับ ก่อนจะดูคลิปนะครับ ลองเลือกคำตอบก่อนที่จะไปดูเฉลยนะครับ วันนี้ ChemDelivery ครับจะมาทำการเฉลยการอ่านชื่อสารประกอบต่อไปนี้ โจทย์ถามว่าการเรียกชื่อสารต่อไปนี้ข้อใดไม่ถูกต้องครับ เรามาดูกันทีละข้อเลยกอไก่บอกว่าสารนี้อ่านว่าโครเมียมไตรออกไซด์ ขอไข่บอกว่าตัวนี้อ่านว่าโซเดียมไทโอซัลเฟต คอควาย mercury หนึ่งคลอไรด์และงองูคือแบเรียมไนไตรท์นะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกถ้าใครแม่นในเรื่องของการอ่านชื่อสารประกอบนะครับ ข้อนี้ จะพบว่า คำตอบอยู่ที่ข้อ กอไก่ครับ เหตุผลที่ต้องเป็นกอไก่เพราะอะไรครับ เพราะว่าสารประกอบในข้อกอไก่นี้น่าจะเป็นสารประกอบไอออนิกเพราะเกิดมาจากโลหะ ซึ่งก็คือโครเมียมกับอะโลหะก็คือออกซิเจน มารวมกันเกิดเป็นสารประกอบเกิดขึ้นนะครับ การอ่านชื่อของสารประกอบไอออนิกนี้นะครับ ถ้าธาตุโลหะถ้าเป็นธาตุ transition เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องระบุเลข oxidation เป็นวงเล็บเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าธาตุออกเพราะว่าธาตุที่เป็นธาตุ transition นะครับจะมีเลข oxidation ได้หลายค่าตามคุณสมบัติของมันเนาะอ่ะทีนี้แล้วชื่อที่ถูกต้องต้องเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกันครับ เดิมทีเนี่ยครับ โครเมียม ออกไซด์ที่โจทย์เขียนโครเมียมไตรออกไซด์ที่เขียนมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วมันเกิดมาได้ยังไงครับนี่ครับ ถ้าลองไขว้ย้อนกลับไปเนาะหลักการก็คือลองไขว้ย้อนกลับไป โครเมียมตรงนี้ต้องเป็นประจุบวกใช่ไหมครับ บวกสามแล้วออกซิเจนตัวนี้ ไขว้กลับมาก็คือกลายเป็นลบหนึ่ง ออกซิเจนน่ะอยู่หมู่หกใช่ไหมครับหมู่หกเนี่ยครับพอมันเกิดการแลกเปลี่ยนประจุซึ่งกันและกันระหว่างสารประกอบใช่ไหมครับจะเกิดเป็นสารประกอบไอออนิกขึ้นมา อะโลหะต้องรับอิเล็กตรอนมาใช่ไหมครับออกซิเจนเนี่ยครับจะต้องฟอร์มโดยการรับอิเล็กตรอนเข้ามาสองอิเล็กตรอนและจะทำให้เวเลนซ์อิเล็กตรอนมันครบแปดถูกไหมและทีเนี้ยออกซิเจนจะเป็นลบหนึ่งไม่ได้มันต้องเป็นลบสองครับ ออกซิเจนต้องเป็นลบสองครับ ถ้าออกซิเจนเป็นลบสองนั้นโครเมียมต้องเป็นบวกหกครับทุกคนครับโครเมียมต้องเป็นบวกหกแต่ทำไมสูตรที่แสดงออกมาจึงกลายเป็น ซี อาร์ โอ สาม เพราะว่าความเป็นจริงแล้วถ้าเขียนแบบนี้ครับก็จะกลายเป็น ซี อาร์ สอง โอ หก ใช่ไหมครับเราเวลาเขียนนะครับเราจำเป็นจะต้องทำให้อัตราส่วนของตัวเลขห้อยเนี่ยครับเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำที่สุดดังนั้น ซี อาร์ สอง โอ หก ทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำจึงกลายมาเป็น ซี อาร์ หนึ่ง โอ สาม นะครับแต่พอเราอ่านชื่อของมันครับเราต้องอ่านว่า เราต้องอ่านว่าอะไรครับ อ่านเลขออกซิเดชันของมันไปด้วยนั่นก็คืออ่านว่าโครเมียมในวงเล็บหกออกไซด์นะครับโครเมียมหกออกไซด์นะครับนั้นข้อนี้ถ้าจะถูกต้องนะครับเราต้องแก้ครับเราไม่ใช่อ่านว่าโครเมียมไตรออกไซด์การอ่านไดไตรเตตราพวกนี้ครับเป็นการอ่านชื่อพวกสารประกอบโคเวเลนต์นะครับดังนั้นข้อนี้เราอ่านว่า โครเมียมครับ six นะครับ วี ไอ คือหกนะครับ six แล้วก็ออกไซด์ หรือโครเมียมหกออกไซด์นะครับข้อนี้ข้อที่ไม่ถูกต้องที่โจทย์ถามเฉลยคือข้อ กอไก่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ